สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกุลในรูปแบบการสอนออนไลน์รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ คุณครูขอให้นักเรียนอ่านบทความต่อไปนี้ให้ผู้ปกครองฟังนะคะ แล้วก็คัดบทความที่อยู่ในใบโพธิ์นี้ลงในบรรทัดข้างล่างให้สวยงามเต็มบรรทัดนะคะ ทั้งนั้นและทั้งนี้ให้นักเรียนเว้นบรรทัดให้สวยงามนะคะ มาดูนะคะการอ่าน อันนี้ก็คือ ตาใจดี มีใบชา หูตาดี มีตาใส อาดีใจ ในคูนา มีปูปลา มาดูใครนะคะ ต่อมาเมื่อนักเรียนอ่านให้ผู้ปกครองฟังเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่อยู่ข้างบนนี้ในใบโพธิ์มาคัดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดลงในบรรทัดข้างล่างนะคะ อย่างบรรทัดแรกก็คือ ตาใจดี มีใบชา หูตาดี มีตาใส แบบนี้นะคะ ให้สวยงามนะคะ ต่อมาหน้าต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมีทั้งหมดสามใบงานเนาะ ใบงานที่สอง แบบฝึกหัดที่หก อ่านประโยคต่อไปนี้แล้ว คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ อันที่หนึ่งเลย ในนา มีปูนา เขียนไปค่ะ ในนา มีปูนา แบบนี้นะคะ อันที่สองก็เขียนเหมือนกันค่ะ แต่ต้องอ่านให้ผู้ปกครองฟังก่อนเนาะ พ่อมีใบชา อาให้ไปดูนา ใครให้ใบชา ให้นักเรียนคัดตัวเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ ต่อมาใบงานที่สามสำหรับวันนี้นะคะ เป็นใบงานสุดท้ายเนาะ แบบฝึกหัดที่เจ็ด ระบายสีคำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วน เรียนไปแล้วเนาะ สระไอไม้ม้วนวันก่อนแล้ว ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม อของคุณครูจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ อ่ะ ได้ เป็นไหม ก็ระบายสีเลยค่ะ ได้ ย่า ย่าใช่ไหมคะ ย่าคือสระ อา ม้า ม้าก็คือสระอา ลา ลาก็คือสระอา ใจ คือสระไอไม้ม้วน อันนี้ก็คือให้เราระบายสีให้สวยงามนะคะ ทั้งหมดเลย ดูแล้วว่าคำไหนใช่ไม่ใช่นะคะ ถ้าคำไหนไม่ใช่ก็คือไม่ต้องระบายสีนะคะ ส่วนคำไหนที่เป็นสระไอไม้ม้วนให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ